สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเรามาอยู่กันในรายการ Aompop tv นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้นะฮะเรามาอยู่กันในเกม hide io นะฮะซึ่งเกมเกมนี้เป็นเกมซ่อนแอบนะฮะอย่างที่เรารู้ๆกันก็คือปลอมตัวเป็นสิ่งของต่างๆนั่นเองนะฮะก็แค่นั้นเองเกมมันก็มีแค่นั้นแหละซึ่งอันนี้ผมเล่นในเซิร์ฟไทยนะฮะเออนั่นแหละเดี๋ยวเราเข้าไปเลยดีกว่าเกมมันจะจบแล้วนะฮะเกมได้เริ่มไปแล้วฮะเหลือสามคนนะคนแอบสามคนคนหาสามคนนะครับผมเท่าๆกันเลยอันนี้ผมปิดเสียงไว้หมดเลยนะมันจะได้ เงียบๆอ่ะเออจะได้เงียบๆนะฮะแค่นั้นเอง อ่ะเดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมอีกก็แล้วกันนะถ้าทีม ทีมซ่อนแอบสามารถรอดกี่คนก็ได้ก็คือรอดสมมติรอดสักห้าหกคนงี้ก็ชนะได้นะรอดจนกว่าเวลาจะหมดก็แค่นั้นเองเวลาหมดคนคน คนแอบจะชนะคนหาต้องหาให้ครบทุกคน ก่อนที่เวลาจะหมดเอ้าผมเป็นคนแอบนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมเป็นกล่องซึ่งผมต้องหาห้องที่น่าจะเป็นกล่องนะครับท่านผู้ชมนี่ตรงนี้ฮะนี่อย่างเนี้ยน่ะนี่มันไม่มีทางเจอแน่นอนฮะบอกแค่นั้นแหละนี่เอาประมาณนี้ โอเคน่าจะเนียนอยู่นะท่านผู้ชมอย่างเงี้ยผมว่าเนียนนะอยู่ในชั้นที่มีกล่องเยอะๆเนี่ยมันน่าจะงงอ่ะแบบจัดมาอย่างงี้เนี่ย ผมคิดว่าเนียนซึ่ง map นี้เป็น map อะไรเนี่ยท่อระบายน้ำใช่ครับเป็นท่อระบายน้ำ map นี้เป็นท่อระบายน้ำ โอ้มีคนแอบหน้าลิฟต์ด้วยเป็นอะไรเนี่ย กล่องหรืออะไรเนี่ยเครื่องปิ้งขนมปังหรือเปล่าก็ไม่รู้แหละเออช่างแม่งอ่ะ นี่คนนี้ครับออกมาแล้วครับเดินไปเช็คห้องไหนครับกระโดดสูงเกินไปเดินมาห้องผมว่าเป็นยังไง ตีมั่วครับอือเช็คโอ้โหมันต่อยทุกวันเลยเหรอโอ้โห เป็นไรวะช่างมัน คุณไส้ใหญ่มันจะเป็นกล่องคุณรอดไปได้ไงครับเหมือนจะเป็นลังไม้นะ เออรอดไปได้ยังไงกัน คุณรอดไปได้ยังไงแล้วผมโดนเจอคนที่สองเลยนะน่าจะใช่โดนเจอคน อ้าวคนนี้เป็นไรเนี่ยตายแล้วครับผมเหลือเวลาร้อยเจ็ดนาร้อยเจ็ดวิเอ้ยร้อยร้อยวินาทีได้นะคือคนเดียวแล้วเนี่ยเหลือคนสุดท้ายแล้วนะท่านผู้ชมก็คือคนที่ชื่อว่าไส้ใหญ่นะเลเวลสี่สิบเอ็ดคุณต้องรอดได้ได้ นะถ้าเรารอดไม่ได้เราก็จะไม่ชนะนะฮะอันนี้เป็นเซิร์ฟเอเชียใต้ ทีมค้นหาชนะครับแม่บ้านมาเจอตรงนี้เป็นเหมือนจะเป็นสถานีตำรวจนั่นเองขอให้เป็นคนหาแล้วกันเดี๋ยวลองเป็นคนหาบ้างอ่ะน่าจะสนุก โอเค นะโอเคเราจะต้องจำแผนที่และวัตถุให้ได้ระหว่างที่ผู้อื่นกำลังเล่นซ่อนแอบนั่นเอง แล้วไปตามหาพวกเขานะครับผมอะไรเนี่ย อันนี้เป็นห้องเป็นห้องทำงานทำงานโอเคทำงานนะครับ เป็นห้องทำงานนี่เป็นห้องน้ำนะครับสำหรับผู้ชาย อันนี้ก็เป็น ห้องกินข้าวอันนี้เป็น ที่เปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรต่างๆนี่เป็นห้องบอสนะ หัวหน้าใหญ่ที่นี่งี้ต้องไปหาหน่อย เราจะโอ้โห เอามีหัวใจแค่ห้าดวงเองเหรอ ถ้าเราเก็บเพิ่มอ่ะเอามีคนเก็บ เก็บไปก็ไม่มีอะไร ตอนนี้มันต้องมีใครเนียนสิ ตรงนี้หรือเปล่าแน่อย่าเนียนนะผมจะไม่ตีมั่วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะจะโดนได้นะ นี่น่าจะปกติปกติ โอเค ตอนนี้คนแอบเหลือสิบคน เราต้องช่วยกันหานะทุกคน คนนี้แต่งตัวมาซะเท่เลยอัศวินอีกแล้ว คนเลยในห้องนี้ของมันนี่ ถ้าสรุปผมจะไม่เจอใครเลยหรือไงกัน นี่สมุดโน้ต โอ้โห แล้วกูแนะนำมาตั้งยาว โอ้ my god ไม่ได้ไม่ได้ตีใครเลย ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ มันชี้ไปฝั่งนี้ ก็อยู่ตรงนี้ โอเค ไม่ทันแล้ว คนหาไอ้คนแอบเป็นฝ่ายชนะนะฮะในตานี้ อันนี้ผมเล่นคนเดียว แต่เกมนี้เล่นกับเพื่อนได้นะท่านผู้ชม โอ้ แพ้อีกแล้วเว้ย ไม่ได้ทำอะไรเลยแพ้อีกแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวโอ้โห ไอ้นี่นี่ อย่างเนี้ยนะเป็นกระดาษ ด่านต่อไปเป็นด่านโรงพยาบาลนั่นเองนะฮะ โรงพยาบาลมีไว้ทำอะไรท่านผู้ชม เอาไว้จับเด็กไงล่ะ ผู้เล่นผู้เล่นผู้เล่น นี่นี่นี่ ท่านผู้ชมคิดว่าเนียนไหม เอ้ยผมว่าเนียนนะ ผมว่าเนียนนะ เป็นเหมือนมีคนมาเปิดประตูไว้นะ มาดูว่าเขาจะเจอผมหรือไม่นะฮะ คุณอัศวินคนนี้ครับ เอ้ย ไม่เจอใครเลย เอ้ย ไม่มีใครเจอเลย เออ มีแต่กู มีคนมีชื่อมาลาเกียนนะ มาอยู่ใกล้เรา โอเคนะ ผมต้องรอดไปได้นะครับ สมแล้วที่เปลี่ยน เปลี่ยนสิ่งของ มันเปลี่ยนสิ่งของได้นะ แต่ต้องจ่ายยี่สิบเหรียญ อ่า คนนี้เหมือนจะแอบเนียนนะ แอบข้างเราเลยนะฮะ มาดูว่าใครจะรอดนะ ระหว่างคนนี้กับคนนี้ เออ กับผมนี่แหละ ผมกับ เออ เออ เฮ้ย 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 ผมรอดว่ะ มันไม่รอด อ่า ผมรอด อ้าว กล้ามาแอบใกล้ฉันอย่างงั้นเหรอ ไม่มีคนเห็นผมจริงๆเหรอเนี่ย เหลือเจ็ดคนแล้วเนี่ย ผมต้องรอด คุณเสือ เสือสมิง กระดิ่งมิง อ๋อ เขามีการตีประตูด้วย ผมว่าผมอาจจะเป็นรายต่อไปก็ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไร ไงผมก็ต้องรอดให้ได้อะ ตอนนี้คน ตอนนี้เหลือเวลาประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีนะ เหลือเวลาอีกสองนาทีนะ เออ เหลือเวลาอีกสองนาที มาดูว่าผมจะรอดภายในสองนาทีนี้ โอ้โห คุณ เดี๋ยว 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 คุณจะมาทำอะไรประตู โดนเจอตอนได้ภายในสองนาที มาเจอตอนสุดท้ายอย่างนี้เนี่ยนะ มีคนชื่อนา นาซา เฮ้ย ทำไมเขาหากันเก่งจังวะ แต่ผมก็รอดได้นานอยู่นะ ไม่เหมือนเมื่อก่อน ไปก่อนเลยแหละ คุณประตูนะท่านผู้ชม เป็นประตูเหมือนเรา เขาแอบเนียนกว่าเราอีกอะ รอดได้ ขอให้รอดนะเพื่อน เออ เราจะได้ชนะ คุณตำรวจเขามาเช็คแล้วเป็นยังไง เอาเดินหา เดินออก เอาติดประตู เอาเดินติดประตูฮะ เอา เอา ผมเอาใจช่วยคนนี้นะ ชื่อแปลกๆเนาะ อ่านเป็นภาษาไทยชื่อแปลกๆเนาะ เออ ตรงประตูไหม จะตีประตูหรือเปล่า ผมว่าประตูโดนแน่นอนอะ ไปไหม เฮ้ย รอดเฉยอะ รอดเฉย สงสัยมันขี้เกียจไง ขี้เกียจตี รีบหา รีบหา รีบจบ คุณอัศวินคนนี้ครับ ยังโหดอะ หัวใจเขาน่าจะเยอะนะ อ้าว ประตูคุณประตูโดน เขาเป็นกล่องนะ เหมือนจะแอบอยู่หลังนะ เพราะว่าคนมันเข้าไปตีไม่ได้ เดี๋ยวคุณเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วครับ มีการเดินเข้าไปเช็คครับ อ้าว ไม่เจอครับ เหลือแปดวินาทีนะครับผม มาดูว่าเขาจะรอดหรือไม่นะ ขอให้รอดเถอะ รอดผมจะได้เงินเหมือนกันนะ yes ทีมซ่อนแอบชนะ โอ้ มาเจอด้วย หืม แอบในนี้เหรอ แอบในนี้เหรอ เข้าไปมองหน้าเลย ท้ายแล้วกัน จะเป็นเหมือนห้องคุมขังใต้ดินนะ ก็เป็นห้องขังใต้ดินนั่นแหละ มาดูว่าผมจะเป็นคนหาหรือคนแอบกันแน่นะครับ อ้าว ทีมซ่อนแอบเป็นล้อ ล้อเกวียนนะ อ่า ผมต้องหาที่มันต้องเนียนๆ ตรงที่มันแบบมีรถหน่อย เออ ตรงตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละ ผมว่ามันน่าจะเนียนในระดับหนึ่งนะฮะ ยังไงผมต้องรอดตานี้ได้อะ ถ้าไม่รอดก็คือแบบไม่รู้จะว่าไงละ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ท่านผู้ชมคิดว่าเนียนไหม ผมว่าเนียนนะ ผมว่าเนียน เนียนอยู่ ผมจะเอาใจ เอา เอาใจช่วยทุกคนเลยนะ คนหาห้าคนนะ คนแอบสิบแปดคน มาดูว่าผมจะรอดไหม ผมมีคนแอบในนี้มานานด้วยครับ ตายไปแล้วนะ ฟันหลอด้วย อื้อหือ ฟันเหลือง แปรงฟันบ้างปะเนี่ย ฮะ มองหน้าเลย อุ้ย ทะลุเข้าไปในกระดูก มาครับ มาดูว่าจะรอดไหมตานี้นะครับผม คุณตำรวจสวัสดี มาทำไม คือผมโดนจับอีกแล้วอะท่านผู้ชม เออ ผมโดนจับอีกแล้วอะ เนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกันมันก็ควรจะเนียนนะ หรือว่ามันตีมั่ววะ โอ้โห ไม่สนุกเลยว่ะ โอ้ ระหว่างนี้ทำอะไรดี ปิดคลิปดิ แต่สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนี้ด้วยกันนะครับ ส่องเลย ไหน ยาวไหมเนี่ย ยาวเปล่า เวลาสองนาที งั้นก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วย โอเค บ๊ายบาย